ตรงคอคนหน้าตรงไหล่ข้างๆ นั่งให้กราบได้ เมื่อพร้อมแล้ว ตัวแทนจะถวายพานธูปเทียนแพแด่พระอุปัชฌาย์ ทุกคนพนมมือ และตั้งใจ น้อมถวายนะพร้อมกันนะ
กราบ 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 มะยังภันเต สรณสีลังยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต สรณสีลังยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเต สรณสีลังยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวระมณี
ปานาติปาตาเวระมณี
อทินนาทานาเวระ มณี
อทินนาทานาเวระมณี
อพรัมมจริยาเวระมณี
อพรัมมจริยาเวระมณี
มุสาวาทาเวระมณี
มุสาวาทาเวระมณี
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวระมณี
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณี
วิกาลโภชนาเวระมณี
วิกาลโภชนาเวระมณี
นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนาเวระมณี
นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนาเวรมณี
มาลาคันธะ วิเลปนะธารณะ มันดนะวิภูสานัทธานา เวระมณี
มาลาคันทวิเลปนะธารณมันดนะวิปูสนฐานาเวรมณี
อุจจาสยนะ มหาสยนา เวระมณี
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณี
ชาตลูปราชตาปฏิกหนาเวระมณี
ชาตรูปะ นาเวรมณี
อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ
อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิกราบ กราบ กราบ มะยังพันเต นิสยังยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต นิสยังยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต นิสยังยาจามะ อุปัชฌายโยโนพันเตโหหิ อุปัชฌายโยโนพันเตโหหิ อุปัชฌายโยโนพันเตโหหิ
เอาละ ไม่กล่าวไว้ เอาอะไร ฮะ อะไร เอาเพื่อ
อ่ะพับเพียบลง
ขอ ความสุขสวัสดี จงบังเกิดมีแก่ บรรดาสามเณร ทั้งหลาย และ เนกขมนาลีหรือ ชีพราหมณ์ ที่ ได้รับการบวช ผ่านไป เมื่อสักครู่นี้ ก่อนอื่นขอ ขออนุโมทนา เธอทั้งหลาย ทั้งสามเณรและชีพราหมณ์ ที่ได้ มีจิตศรัทธา เข้ามาบวช ในพระพุทธศาสนา ทั้งสามเณรและชีพราหมณ์เนี่ย ได้เข้ามาบวช ในพระธรรมวินัยขององค์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนอื่น อยากจะฝากคำว่า คำว่าบวช ให้เธอทั้งหลาย นำไปศึกษาและ ประพฤติปฏิบัติ ในเรื่องของการบวช คำว่าบวชเนี่ย มาจากคำภาษาบาลี สองคำ มีคำว่าปะบทหน้า แปลว่าทั่ว แล้วก็ติดตามมาด้วยคำว่าวะชะ คำว่าวะชะนี่แปลว่า เว้น หรือว่างดเว้น เมื่อสองคำนี้มารวมกันก็เป็น คำว่าปะวชะ พอมาเป็นเป็นภาษาไทย พูดกัน ตามที่ถนัดกับคนไทยก็คือ จากคำว่าปะวชะ มาพูดกันให้เข้าใจ เรียกขานง่ายๆก็ คือเรียกว่าบวช เพราะฉะนั้นคำว่าบวชจึงแปลว่า งดเว้น เว้นทั่ว หมายถึงงดเว้นจาก การกระทำสิ่งที่ไม่ดีทุกอย่าง ซึ่ง ในทาง พระพุทธศาสนานั้น ท่านได้แบ่งการบวช ออกเป็นสองอย่างด้วยกัน อย่างแรกได้แก่การบวชนอก การบวชนอกก็คือ บวชกายกับวาจา กายกับวาจาเนี่ย ถือว่าเป็นส่วนที่อยู่ภายนอก บวชกายก็คือ งดเว้นจากการกระทำสิ่งที่ไม่ดีในทางกาย ทั้งสามเณรแล้วก็ ชีพราหมณ์ทั้งหลาย บวชกายก็คืองดเว้นจากการกระทำสิ่งที่ไม่ดีในทางกาย เป็นต้นว่า ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทำร้าย เบียดเบียนชีวิตสัตว์ทำร้าย ร่างกายสรรพสัตว์หรือเพื่อนเพื่อนพวกเราด้วยกันก็ตาม ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้อนุญาต เรียกว่าอทินนาทาน ประพฤติผิดในเรื่องของประเพณี ก็ ถืออยู่ในเอ่อประพฤติผิดในเรื่องของพรหมจรรย์ เนี่ย เอ่อก็อยู่ในศีลสิบแล้วก็ศีลห้าเอ่อศีลแปด งดเว้นพอเราเข้ามาบวชเนี่ยงดเว้น งดเว้นจาก เอ่อบวชวาจา บวชวาจาก็คือ งดเว้นจากคำพูดที่ไม่ดีในทางวาจา เป็นต้นว่า พูดคำเท็จ พูดคำหยาบ พูดคำส่อเสียด พูดคำเพ้อเจ้อ เนี่ยเป็นคำพูดที่ไม่ดีในทางวาจา พอเราเข้ามาบวชแล้วเราก็งดเว้นนะ คำพูดที่ไม่ดีในทางวาจาหรือว่าบวชวาจา ประการแรกคือบวชกาย ประการที่สองคือบวชวาจา สองประการนี้เราเป็นการบวชนอกนะอยู่นอกอยู่นอก นอกตัวเรา นะ ส่วนบวชอีกประการหนึ่งนั้นก็ได้แก่การบวชใน การบวชในก็คือการบวช สิ่งที่อยู่ภายอยู่ภายในตัวเราเนี่ย เรามองไม่เห็นนะ เรามองไม่เห็น เป็นส่วนที่เป็นความรู้สึกนึกคิด เป็นส่วนที่เป็น เอ่อการเห็น การได้ยินการรู้กลิ่นรู้รสรู้สัมผัส อะไรต่างๆได้นะ ส่วนนี้มีอยู่ เพราะว่ามีอยู่เรารู้ว่ามีอยู่เพราะว่าเราเห็น เราได้ยินเสียงเรารู้กลิ่น นะรู้กลิ่น เรารู้รสเค็มรสเปรี้ยวรสหวานรสมัน นะ เรารู้สึกสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง เนี่ย เรารู้ เรามี เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าคนเรามีจิตหรือว่ามีวิญญาณคนที่ยังเป็นๆอยู่เนี่ย เออเรียกว่ามีจิต บางครั้งก็เรียกว่าใจ บางครั้งก็เรียกว่ามโน บางครั้งก็เรียกว่ามนัส บางครั้งก็เรียกว่าวิญญาณ แต่แต่โดยรวมก็คืออันเดียวกัน คือใจ หรือว่าส่วนที่เป็นความรู้สึกนึกคิดต่างๆเมื่อเรามาบวชแล้วเนี่ย ท่านก็บอกว่าให้บวชใจของเราด้วย นะ ประการแรกบวชกะบวชบวชกายบวชวาจา ประการที่สามบอกให้บวชใจของเราด้วย เราจะได้ประโยชน์สูงสุด จากการบวช การบวชใจนั้นบวชยังไง การบวชใจก็คือ ให้งดเว้น จากความคิดที่ไม่ดีในทางใจ เป็นต้นว่ามีความคิดโลภ อยากได้ของผู้อื่น มีความคิดพยาบาทปองร้ายผู้อื่น มีความเห็นผิด จากทำนองครองธรรม เห็นว่าทำดีก็ไม่ได้ดีทำชั่วก็ไม่ได้ชั่ว ทำดีไม่ได้ดีทำชั่วไม่ได้ชั่วอย่างนี้เรียกว่า มีความเห็นผิดจากทำนองครองธรรม เพราะว่าถ้ามีความเห็นถูกต้อง ตามทำนองครองธรรมนั้นจะต้อง มีความเห็นว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ชาตินี้มีชาติหน้ามี นี่เรียกว่ามีความเห็นถูกต้อง ตามทำนองครองธรรม นะ ก็ เธอทั้งหลาย ในโอกาสที่เข้ามาบวช ไม่ว่าจะ เป็นบวชเป็นสามเณรหรือว่าบวชเป็นชีพราหมณ์ ชีพราหมณ์ก็แปลว่า ผู้ชนะที่ประเสริฐ คำว่าพรหมนี่แปลว่าพราหมณ์ พราหมณ์หรือพรหมแปลว่าประเสริฐ หรือว่าบวชอย่างพราหมณ์คือไม่โกนผมนะ หรือบางครั้งเรียกว่าเนกขัมมนารี นารีแปลว่าผู้หญิงนะ เนกขัมมะก็แปลว่าออก ออกจาก กามกิเลส ประพฤติเพื่อที่จะออกจากกามกิเลส ก็ถือว่าเป็นผู้ที่ ประเสริฐ ก็ในโอกาสที่เธอทั้งหลาย ได้เข้ามาบวช ในพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นบวชเป็นสามเณรหรือว่าบวชเป็น ชีพราหมณ์เป็นเนคขมนารีก็ตาม ก็ขอให้ ตั้งใจต่อการบวชในครั้งนี้ โดยการ ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ปฏิบัติตาม หลักธรรมในทาง พระพุทธศาสนา ซึ่งพระพุทธศาสนาของเรานี่ ถ้าย่นย่อ หลักธรรมให้ เข้าใจง่ายๆก็คือเรื่องของศีลเรื่องของสมาธิ เรื่องของปัญญา ประการแรกเราก็รักษาศีล ตามที่ สมาทานรับศีลไป ไปแล้วไปรักษาแล้ว ในขมนารีก็ศีลแปด สามเณรก็ศีลสิบ ก็พยายามรักษาศีล ให้บริสุทธิ์ แล้วก็ สมาธิเจริญสมาธิ ฝึกหัดสมาธิ ซึ่งพระวิทยากรท่านก็จะได้นำฝึก ในเรื่องของสมาธิต่อไป เมื่อเราฝึกสมาธิเนี่ย เรามีสมาธิแล้วเนี่ย เราจะ ไปเรียนหนังสือ ไปเรียนเรียนหนังสือ หรือจะไปคิด ปัญหาอะไรต่างๆก็ทำให้เรา คิดปัญหานั้นๆออกได้ง่ายนะตีปัญหาแตก หรือว่าเข้าใจได้ง่าย เพราะว่าเมื่อเราจิตของเราเป็นสมาธิแล้วเนี่ย เราก็จะ รักษาจิตว่าให้สติของเราอยู่กับปัญหานั้นๆขบคิดปัญหานั้นๆอยู่ได้เป็นเวลานานโดยการที่ใช้ สมาธิเนี่ย กำกับคือความแน่วแน่ของจิตเนี่ยกำกับก็ทำให้เราสามารถนำไปแก้ปัญหาอุปสรรคในชีวิตประจำวันของเราได้ หรือว่าคิดแก้ปัญหาอะไรต่างๆตลอดจนการศึกษาเล่าเรียนของเราเนี่ย ก็จะ ทำให้เราคิดง่ายเรียนได้ รู้เข้าใจได้ง่ายขึ้น ก็ในโอกาสนี้ก็ขอ อนุโมทนา ทุกๆท่านทุกๆคน และขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย พร้อมด้วยคุณงามความดีทั้งหลาย ที่เธอทั้งหลายได้ บำเพ็ญมาในครั้งนี้ จงมารวมกันเป็น ตบะเดชะพระปัจจัย อำนวยผลส่งให้ทุกท่านทุกๆคน จง ประสบความสำเร็จในสิ่งที่พึงปรารถนา มีความเจริญก้าวหน้า ในพระธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกท่านทุกๆท่านทุกๆคน เทอญ
ก็กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณ พระราชอุทัยโสพล เจ้าคณะจังหวัดอุทัยธานีที่เมตตา สงเคราะห์มาเป็นอุปัชฌาย์ ในการบรรพชาสามเณรและชีพราหมณ์ ในครั้งนี้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งครับ ตัวแทนสามเณรตัวแทนถวาย ปัจจัยไทยทานแด่พระอุปัชฌาย์ ทุกคน น้อมจิตนะ คุกเข่าขึ้นดีกว่า คุกเข่าขึ้น อ่ะเดี๋ยว พนังกราบ กราบ
กราบ
พร้อมกันเลยพร้อมกันเลย
กราบ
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 กราบด้วยกราบ เดี๋ยวเราไปอยู่ข้างหน้า พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ถ้าจะให้ง่ายก็คือ ข้างหลัง เดี๋ยวเรายืนขึ้นแล้วก็หันหลังกลับ หันหลังกลับแล้วก็คนที่อยู่ ฝั่งนู้นสุดก็คือเดินเดินหน้าไป อ่าลุกขึ้น หันหลังกลับ ชีพราหมณ์ด้วยเนาะ